Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Think you can beat me?
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับผมก็กลับมาต่อกับ Castlevania อีกครั้งนะโอ้โหหลังจากจบภาค 2 ไปเมื่อ part ที่แล้วนะอันนี้ที่เล่นต่อกันเลยนะก็ <laughs> ต่อกันเลยดีกว่ากับ Castlevania 3 นะ Dracula's Curse นั่นนี่มี intro นี่ Castlevania 3 Dracula's Curse นะซึ่งในเรื่องของภาคนี้นะจะเปลี่ยนจากซิมอนเบลมอนต์กลายเป็นอีกคนหนึ่งก็คือเทเวอร์เบลมอนต์นั่นเองนะไม่ใช่เทเวอร์ฟิลิปกิเตดิอเตอร์เทเวอร์เบลมอนต์เนี่ยคนนี้เขาเป็นรุ่นปู่ใช่ไหมเป็นปู่ของปู่ของซิมอนอีกทีหนึ่งคือเนื้อเรื่องภาค3เนี่ยเป็นการย้อนกลับไปก่อนที่จะเกิดในเรื่องภาค1ภาค2อีกทีหนึ่งนะ ก็คือจะเรื่องราวก็เกี่ยวกับว่าแดร็กคูล่าก็กลับมามีชีวิตอีกครั้งตามที่เรารู้ๆกันนะอะไรนะแบบ ทุกๆ100 ปีนะต้องแบบเกิดต้องแบบมีพลังขึ้นมาอีกครั้งอะไรเงี้ย แล้วทีนี้ที่เดี๋ยวรู้สึกว่าจอจะไม่ตรงขอสักครู่หนึ่งตรงแล้วช่างมันเถอะ <laughs> นะก็อย่างที่ว่านั้นแล้วก็ พวกผู้คนที่เป็นที่อันที่อยู่ที่ทรานซิลเวเนียเนี่ยต่างกลัวหวาดกลัวเบลมอนต์นะเพราะเบลมอนต์นี่พลังแส้ที่สามารถจัดการทั้งปีศาจทั้งมนุษย์ได้นะเพราะงั้นเบลมอนต์เพราะพลังซูเปอร์ของเขานั่นเองเพราะพลัง superhuman นะตัวเทเวอร์ก็เลยต้องระเหตุระเหนไปอยู่ต้อง คือ จะพูดยังไงเดียวคือคนก็ไม่ชอบปีศาจก็ไม่ชอบมันเอาง่ายๆนะแต่ว่าตอนนี้พวกปีศาจก็โผล่ขึ้นมาพวกแดร็กคูล่าโผล่ขึ้นมาแล้วนะเพราะ เป็นหน้าที่ของตระกูลเบลมอนต์ซึ่งตอนนี้คือเทเวอร์นะต้องไปจัดการเจ้าแดร็กคูล่าคนนี้ให้จงได้นั่นเองนะครับโอ้โห เรื่องราวมันก็ง่ายๆนะคือเรื่องราวมันง่ายๆแหละเพราะว่าพวกภาคซูเปอร์ไฟมิพวกภาคไฟมิคอมมันไม่ค่อยมีในเรื่องหรอกมันจะไปมีเนี่ยภาคหลังๆนู่นแหละใช่ไหม ซึ่งก็โอเคแปลว่าน้องๆเข้าใจตอนนี้ก็คือเป็นเทรเวอร์เบลมอนต์ซึ่งเป็นปู่ของปู่ของซิมอนอีกทีหนึ่งนะโอ้โหเล่ากันยาวเลยไป เริ่มเลยดีกว่า ซึ่งภาคนี้นะก็จะเปลี่ยนตั้งชื่อได้ด้วยโอ้โห ชื่ออะไรดี <laughs> กดผิดปุ่ม <laughs> ชื่อ my ass <laughs> ตกใจด้วย <laughs> โอเค นี่นะมี opening ให้ด้วยซึ่งภาคนี้นะจะเปลี่ยนจากภาค 2 กลับมาสู่ยุคดุ้งเดิม <laughs> ยุคดั้งเดิมของ Castlevania ภาคแรกนะคือการเดินตะลุยปกตินั่นเพลงประกอบพออีกแล้ว ตืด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  dagger โอ้อาวุธกากที่สุดในเกมแล้ว <laughs> ซึ่งภาคนี้นะก็เหมือนเดิมครับอย่างที่บอกคือโคตรยากมหาปลัยมหาประภัยไม่จะพูดยังไงเหมือนกันแต่โคตรยากว่างั้นแหละเก็บได้แซ่มาขอบคุณครับเปิดประตู เพลงก็ยังเพราะอยู่ดีนะน้องเปิดน้องไม่รู้ก็ยังเพลงก็ยังเพราะอยู่ดีถ้า ลองไปหาฟังเองแล้วกันนะน้องเพลงประกอบภาคนี้เพราะเหมือนเดิมมา กูเทเวอร์นะเว้ยเทเวอร์นะเว้ย กูเป็นปู่ของปู่เบลมอนต์เลยนะเว้ยปู่นะเว้ยปู่เอามีดไปนี่ <laughs> เก่งกว่าเบลมอนต์อยู่แล้วไม่ต้องห่วงซึ่งภาคนี้เป็นภาคแรกนะที่เพื่อนน้องไม่รู้คือภาคนี้เป็นภาคแรกที่สามารถเล่นตัวละครอื่นนอกจากตัวของเบลมอนต์ได้ ซึ่งที่สำคัญคือภาคนี้มีอาลูคาร์ดด้วย พี่หล่อของภาค Symphony of Night ของเรานั่นเองนะแต่ว่าภาคนี้จะน่าเป็นไงเดี๋ยวพี่จะเล่นให้ถึงก่อนแล้วกันนะ มันอยู่ด่านไหนไม่รู้พี่ก็ไม่รู้อยู่ด่านไหนพี่ก็เล่นๆไปก่อนแล้วกันแต่ที่แน่ๆคือบอกไว้ก่อนคือมีอาลูคาร์ดด้วย เราจะขึ้นครับขึ้น เพราะน้องๆจะบอกเฮ้ยงั้นอลูคาร์ดก็อยู่มาเป็นร้อยๆปีใช่ครับเป็นร้อยเป็นเอ้ย ตกบันไดทีเดียวอยู่เป็นร้อยๆปีแล้วเพราะว่าอลูคาร์ดไปโผล่ภาค Symphony of Night ซึ่งมันเกือบพันปีให้หลังใช่ไหมเกือบเป็น โดดอุ้ยมึงเก่งซะเหลือเกิน มึงโดดใส่กันนี่เลยเหรอมึงถามกูอย่างเดียวกูพร้อมไหม มีไก่ไหมไก่ในกำแพงอ่ะเฮ้ยมึงก็จะป่าจังนะมึงเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยถอย มึงลงไปเถอะ มึงไม่ตามมึงแล้วมึงลงไปเถอะกูไปแล้วบ๊ายบาย มันลงไปเองอะน้ำมนต์นี่น้ำมนต์พิฆาตภาคนี้น้ำมนต์เราเทพแล้ว ตืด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 แหมด่านแรกง่ายๆอยู่แล้วด่านหลังๆนั่นแหละ <laughs> ด่านหลังๆไงพี่จะอ้วกให้ดูทีนี้เพราะมันก็สไตล์เหมือนกับภาคเก่าๆอ่ะใช่ไหมภาคหนึ่งอ่ะเหมือนภาคหนึ่งอ่ะที่มันจะลำบากลำบนกับการเล่น ไอการกระโดดนี่กระโดดลำบากเหลือเกินเมดูซ่ามาอีกแล้ว <laughs> ไอ้กลัวเมดูซ่ามาอีกแล้วทุกผู้ชมทำไงดี <laughs> มาอีกแล้วเฮ้ยโอ้ย ไม่อยากจะลงบันไดเลยไปละตรงนี้ห้ามเหยียบ นี่ไม่โดน <laughs> โดดหลบเมดูซ่าโคตรกลัวเมดูซ่าเลยบอกตรงฮึบไป ตื้อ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 คือสามภาคที่ผ่านมานี่เพลงธีมหลัก แบบว่าไม่ซ้ำกันเลยนะจริงไหมน้องๆลองฟังดีๆเสียงธีมหลักไม่ซ้ำกันเลย มันพี่เรียกว่าเกมนี้เจ๋งมาก bye bye เพื่อน ขวาน tomahawk chop มากูมีขวานด้วย ฟาดจะเชี่ยวเจอ กางเขนกูไปแล้วซอมบี้นี่กากช่างมันครับ คือภาคนี้อย่างหนึ่งที่พี่ว่ายากคือเพราะว่าบันไดนี่แหละ เอาปลาไป เกือบแล้วไอตัวนี้ <laughs> ภาคที่แล้วพี่ก็กลัวมัน <laughs> ไอตัวเล็กๆเนี่ยน่ากลัวมาก มากูเบลเพเวอร์นะเว้ยไม่ใช่ซิมอนแล้วกูเทเวอร์กูปู่ของปู่ ปู่ปู่ปู่ของปู่ของปู่ของปู่อีกทีหนึ่งเข้าใจป่ะ รู้จักกูไว้ <laughs> ซึ่งจริงเทเวอร์นี่ก็ไปโผล่หลายภาคนะใช่ไหมจำได้ไอ้ภาคที่ลง PS2 ก็โผล่ใช่ป่ะไอ้ภาคอะไรนะไอ้ Curse of Darkness อะใช่ไหมก็โผล่นะได้เล่นด้วยบอกไว้ก่อนเดี๋ยวพี่เล่นถึงค่อยบ้างกันอีกทีหนึ่ง ไม่เอา ไม่อยากได้มีดมันกากเอาขวานยังจะดีสักกว่าอีก มาอุ้ย เอ้ย ลำบากกับการฟาดแซ่ซะเหลือเกิน อ้าวสวัสดี โอ้โหเจอ ยาอู้อู้อู้เดี๋ยวเอาขวานไปขวานขวานอู้อู้อู้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหมันจะเก่งไปไหม อย่าถอยไปอุ้ยอุ้ยจะตายแล้ว เรียบร้อย เย้ ด่านแรก6 นาทีก็ผ่านแล้ว <laughs> เก็บเจด่านแรกง่ายๆ <laughs> แต่เลือดจะหมดเราแล้วนะนี่ขนาดด่านแรกนะเนี่ย ด่านแรกเลยเนี่ยไม่น่าเชื่อ <coughs> แหมก็ผ่านกันไปนะเก็บคะแนนไปซึ่งคะแนนเราไม่สำคัญอยู่แล้วไงใช่ไหมไม่ได้สนอยู่แล้วเลือดเต็ม แล้วก็ภาคนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะที่เราสามารถเลือกทางเดินได้ว่าจะไปทางไหนระหว่างบนกับล่างนะท่านผู้ชมแหมซึ่งตอนนี้เรามีขึ้นไปบนหอคอยใช่ไหมกับเดินลงไปบนป่าเราขอขึ้นหอคอยดีไหมวะหอคอยมันต้องทางตกเยอะต้องลงป่าแล้วกันเราไปป่าดีกว่า <laughs> ไม่กล้าบอกตรงว่าไม่กล้าครับไม่กล้าครับถ้ารีบขึ้นไปเดี๋ยวโดนกระทืบ มา เดี๋ยวตกตายอีกไม่เอาโอ้นี่ยิ่งยากกว่าเดิมอีกเอ้ย เปลี่ยนทันไหมเนี่ยกูเปลี่ยนใจทันไหมเนี่ยตอนนี้ไม่ทันแล้วใช่ไหม เฮ้ยเพลงพออ่ะเพลงด่านนี้พอมากเลยเนี่ย เฮ้ยน้องฟังดิ นี่พี่ไม่รู้นะว่าเพลงเป็นยังไงเพราะตอนที่พี่ซ้อมพี่เล่นไปอีกทางหนึ่งไงพี่เล่นไปทางไอหอคอยเฮ้ยมึงถึกไปไหม โดด เฮ้ยเพลงพ่อน้องฟังดูดิมันแบบเป็นเมโลดี้อ่ะเข้าใจป่ะ คือมันไม่ใช่แบบร็อก จับใจโยกหัวมันคือมันจะเป็นเมโลดี้ที่มันประกอบฉากที่มันรู้สึกว่า เฮ้ยมันใช่อ่ะเข้าใจป่ะมันประกอบฉากแล้วมันใช่มากอ่ะ โอ้มีแซ่ด้วยโอ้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 โหเลียนแบบไอ้ของเทียมได้เลียนแบบ เรียบร้อยมีแซ่ด้วย <laughs> กระดูกมีแซ่ด้วยมึงไม่ต้องโยนมากูโยนให้มึงนี่ โอ๊ะ จะโดน <laughs> มันโดนกระดูกมันมาโถย โอ้เพลงมันอ่ะชอบอ่ะชอบเพลงประกอบอ่ะ คือเดี๋ยวก็ว่าจะไปลองหาไอ้ตัวที่มันรีมิกแบบเป็นเวอร์ชันปัจจุบันมาดูอะไรนกโอ้ นกคู่อีกแล้วเหรอโอ้โห what the fuck what the fuck จะไปตีโดนยังไงเดี๋ยวเอาโกงกางเขนไป เอากางเขนไป เฮ้ยมันไม่โกงเลยเหรอวะแบบมันตีอะไรอย่างเงี้ย projectile อ่ะดูดิ มันไม่คือมันกระโดดเกาะมันเลงเราได้อ่ะปาไปก่อน ตัวแนวมากูโดนอ่ะโดน อย่า ถึงประตูแล้วถึงประตูแล้วโอ้โหเกือบตาย คือเราตีไม่ได้ไงเพราะมันสูงไปมันบินมันสูงไปแล้วก็กระโดดตีไม่ได้ด้วยเพราะโดดตีช้ามากมาแกเอาไปกูแดกให้ฟรีสัตว์ โอ้โหกางเขนโคตรจำเป็นนะภาคเนี้ย น่าจะขึ้นนี่ใช่ปะ เฮ้ยอย่ามาอยู่ตรงบันไดสิ ไปยากนะเว้ยกูขึ้นแล้วไอ้กระโดดแดงนี่คือฆ่าไม่ตายจำไม่ได้จำได้อยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งเฮ้ยอย่าพึ่ง เอาไปเอาไปเอาไปเอ้ยเอ้ยเรียบร้อยไปต่อไม่รู้ขวาซ้ายป่าไปก่อนไม่เอาไม่เอาขวานจะเอากงกักเอานี่แหละไม้กางเขนนี่แหละดีแล้ว มันตีได้หลายระยะไง นี่เห็นไหมมันช่วยได้มันช่วยได้มันช่วยได้นี่ เอาไปเฮ้ยอย่าหลบสิ <laughs> หลบนี่กูงานเข้านะ มีฟ้าผ่าด้วยอู้ยังไงเอาลงข้างล่าง แน่เดินลงมาแล้วเดินไปได้หลายทางนะท่านผู้ชมคือมันเราเลือกทางเดินได้เกมนี้ภาคนี้นะคือเหมือนผสมภาค1ภาค2เข้าด้วยกัน นะแล้วเราก็เลือกทางอีกรอบไม่มีบอสนะด่านนี้ดีมาก เราจะขึ้นบนหรือลงล่าง เราเจอบอสขึ้นบนถ้าเราลงล่างจะไปไหน อ๋อลงล่างไปอีกที่หนึ่งนะ อ้อมไม่อ้อมเราไม่อ้อมแล้วเราไปตรงๆเลยดีกว่าอย่าเสียเวลา <laughs> ไปครับมาครับน้อง เราต้องเป็น เฮ้ยอย่าพึ่งเฮ้ยได้คูณ2อันนี้ทำให้เราสามารถปาได้2อันนี่นะท่านผู้ชมนะไอตัวเลข2เนี่ย ตื้อตื้อตื้อทางไหนอะทางนี้อะไม่ใช่ลงล่าง โดนตอนเดินลงล่างนี่ห้ามเผลอนะตกบันไดตายได้นะบอกไว้ก่อนโอ้ มี jellyfish ด้วยเอาไปฉันให้นาย ไป อย่าเข้ามาใกล้ โอ้โหไอ้นี่นี่เองคุ้นและใช่และใช่และคุ้นและพาสเปนก็เจอไอ้ตัวอย่างเงี้ยแล้วแม่งมันเยอะด้วยนะดูดิ นั่นแหละดีมากต้องใช้นี่ช่วย เอาไปเอาไปเอาไปนี่โอ้โหเปลือกชิบหายเลย นี่นี่ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้หน่อย ต้องโดดใช่ไหมเนี่ยฮึบ อย่าอุ้ยเกือบเลือดจะหมดอยู่แล้วอะ เจอมีแส้ด้วยโอ้โหมึงมีแส้กูมีกางเขนกูขอโทษเป็นไงละมึง กูขอโทษกูมีแส้กูมีแส้แต่กูมีไม้กางเขน <laughs> ก๊อปกันไม่ได้หรอกงี้น้องกาก นี่เลือดเหลือขีดสุดท้ายนี่ยังไม่โดนตีเลยนี่เล่นมาเรื่อยๆเลยเนี่ยสุดยอด ทำได้ไงวะ มีไม้เอาไปกูให้มึงเฮ้ย3 อันเลยทีเดียวโอ้โหเยอะ เยอะเยอะครับ แต่แมงมุมนี่น่ากลัวเหลือเกิน อย่าพลาดนะเว้ย หมายเอาไป ฮึบ หลบหลบแมงมุมไปด้วยโอ้ไม่เหรออย่ายับ หลายทางกันไปนะเนี่ยรู้ไหม เอาฟาดแซ่กรรมการแซ่กากเลยทีเดียว ต้องการแซ่เวลเต็มเดี๋ยว มากันแมงมุม มันยิง projectile ใส่เรา มันยิงใส่เราเรื่อยๆอ่ะเราหนีไม่ได้อ่ะเราต้องระวังเองอ่ะ ดีมาก โดดข้ามเฮ้ย <laughs> ไม่ถึงโต fuck this shit เฮ้ยมันยังยากอยู่เหมือนเดิมนะน้องๆบอกไว้ก่อน กูตีก่อนก็ได้กูไม่รอแล้วมาเก็บแส้มาลุยครับไม่โดนมึงอย่ายุ่งกูมีกระตุกศัตรูเยอะศัตรูเยอะ ฟาดเอาไม่โดนอ้าวขึ้นไม่ได้โอ้โหต้องขึ้นนี่ ลำบากกูจังนะพวกมึงเนี่ย จะแจกมีดเอามีดไปนี่โอ้โหสุดยอดเอามีดไปฟาดแซ่นี่โอ้ อย่าเบลมอน เฮ้ยมึงก็ยังตามกูโดนอีกเนาะ อย่าหลบ ทางไหนต่ออ่อนนี่บันไดมันบันไดมองโคตรยากอะดูดิ คือกราฟิกมันสีเดียวกันหมดเลยไงเลยมองบันไดยากนิดนึง <coughs> มา <coughs> เจอบอสแล้วเหรอใช่ไหมใช่แล้ว กูฟาดไปก่อนตรงนี้กูฟาดก่อน เฮ้ยโอ้โหมึงเร็วมากเลยมึงเร็วไปไหมเนี่ยเอามีด เฮ้ยตีไม่เข้าเลยอ่ะ เออ อ๋อต้องตีหัวมันต้องตีหัวมันเอองี้เฮ้ยอย่า เฮ้ยจะโอ้ย ฟาดฟาดอย่าฟาดอุ้ย เย้ย เฮ้ยตีไม่ได้เลยเนี่ยมันสูงไปไหมเนี่ยฮะ คืนนี้ก็ได้บ้า ตีก็ไม่โดนเลยสินั่นแหละเออ มันกะจังหวะโดดตีไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวบอกนะต้องเริ่มใหม่ โอ้โห เริ่มใหม่เลย เฮ้ย ไม่โหดไปหน่อยเหรอวะ โอ้โห ตั้งแต่ต้นเลยเนี่ยน้องๆแต่ เฮ้ยไม่ยากไปหน่อยเหรอวะ นี่มันยากขึ้นกว่าเดิมอีกเนี่ยรู้ป่ะ มันยากกว่าเดิมอีกเนี่ยมันคือปกติไอ้ภาคแรกนี่คือเราจะเกิดตรงแถวตรงห้องบอสใช่ป่ะตรงหน้าเจอบอสอันนี้แม่งเริ่มใหม่เลยอ่ะดูดิ โอ้โหแล้วแบบ what the fuck แปลว่าต้องโคตร perfect อ่ะ มาแกไอ้นี่ตัวเดิมเลยกูรีบไปละอย่ายุ่งกับกู อย่าครับรีบครับรีบถอยไปถอยไปถอยไป เอ้ยอย่างนี้ใช้เวลาอีกนานน้องเอ้ยบอกตรงพี่ได้ตัด part ตัดโคตรหลัวอย่างเงี้ยบอกไปก่อนไม่จบง่ายๆแน่นอน มีไอ้แซ่มากูปั๊มมนต์ไปก่อนแล้วกันไม่โดนอีกโอ้ยนานโดนน้ำมนต์ข้างหลังสมหน้า ไอ้เสือกตีโดนกูก่อนด้วยนะแม่งเร็วชิบหายเลย อย่ายุ่ง โหต้อง speedrun อีกแล้วเรา มันลำบากกับการเล่นตรงนี้มากเลยเนี่ยมัน อ่ะลองตรงไปขวาใช่ไหม ถ้าไปซ้ายอ่ะนกมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วอย่าไปซ้ายไม่ได้โอเค โดนหลอกซะแล้วเราคุณหลอกดาวอีกแล้ว โอ้ยจะไปสู้ยังไงวะมันเกิดใหม่ด้วยนะ นู่นน่ะแล้วจะไปตีมันยังไงดูดิมันบินกันอย่างเงี้ยดูดิ รีบไปเลยเอาป่านี่ไปก่อน โอ้ย โอ้ปาบปาบปาบ โอ้ยโอ้โห เนี่ยมันจะไปรอดได้ยังไงดูดิ ป่าไปวิ่งครับวิ่งครับ วิ่งครับ ยาโอ้โหเฉียด ยายงเพิ่มเลือดอะไรก็ไม่มีให้เลยนะ จะให้พี่ลำบากไปถึงไหนเนี่ย โอ้โหสุดยอด ที่สุดแล้วของความยากเนี่ย เพราะเทเวอร์เอาไป รู้เลยตัวเล็กๆนี่ต้องเอานี่เปล่าไม่งั้นเสียเวลา มากระดูกครับกระดูกครับอย่ายุ่งครับกระดูกครับอย่าครับจะตายแล้วครับ ขอเลือดบ้างก็ได้นะตัวเธอไม่มีเลือดเลยเหรอ อีกแล้วมาอีกแล้ว ปล่อยมันยิงไฟไปก่อนโอเค กัดป่าอย่าเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนไปซ้ายดิ ไหนมันมีทางเอาไปไม่ได้ โอ้สรุปคือทำมาเพื่ออะไรเนี่ยมาเกิดใหม่เนี่ยศัตรูแม่งเกิดใหม่เลยนะอู้ โอ้ โอ้ยแล้วต้องมาเริ่มใหม่แล้วตัว continue มันจะหมดอีกแล้วอ่ะโอ้ โอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ อย่า ฟาด เกิดไอ้นี่ไอ้เกิดกูฟาดไปก่อน เอาไงดีวะมันจะผ่านไหมเนี่ยอย่างนี้ <laughs> ไม่ได้พี่ต้องใช้ตอนจะใช้สูตร continue และขีดจำกัดนะน้องๆเผื่อบอกไว้ก่อน ยังจะโดนให้กูอีก อาจต้องใช้ continue และขีดจำกัดไม่งั้นโอ้กระตุกเลยทีเดียวซีนนะ มาแกอย่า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  ฟาดแซ่ไปก่อนช่วงนี้เอ้ยลำบากเหลือเกิน ต้องมาเดินเพื่ออะไรเนี่ยฮะเพื่อแบบ <laughs> โอ้ยสุดยอดแล้วนี่ continue พี่หมดแล้วนะเนี่ยถ้าเกิดพี่ตายพี่ก็ต้องเริ่มใหม่ใช่ไหมเนี่ย โอ้ โอ้นี่เครียดเลยนี่บอกตรง แล้วต้องมาต้องเลือกทางเดินใหม่อีกรอบ ไปบนเหมือนเดิมเผื่อจะได้เจอตัวเดิมอะนะไปบนก่อนละกัน อยู่ที่ว่าพี่อยากจะได้ใช้สูตรใช้สูตร continue และขีดจำกัดนะให้มัน con ไปเรื่อยๆไม่หมดสักทีนกครับอย่าครับกูรู้มึงแล้วมึงจะมาตรงนี้ ขวาน ช่วยหน่อยก็ดีเหมือนกันต้องสักนิดก็ดีเหมือนกันขวานเผื่อได้ใช้นะอะไรเงี้ย โอ้ตรงนี้ลำบากเว้ย โอ้โอ้รีบเลยครับตรงนี้ เอ้ยตีไม่ตีได้เว้ย หรือห้ามตีตัวมันต้องตีหางมัน เหมือนกันแหละมันก็กระจายเหมือนกันแหละ ดูแล้วก็แม่งกระจายทีแม่งเต็มจอเลยโอ้ ให้กูไปเถอะโอ้ โอ้มาทีให้กูไปเถอะ อย่าตามไม้ตัวหลังไอ้ตัวหลังแม่งก็ตามกูเหลือเกินเฮ้ยไม่ต้องตามมา ฮึบ ฮึบโดดข้ามปล่อยมันไปเรารีบไปดีกว่า ไม่มีลงไม่มีเลือดให้ด้วยนะเอาขวานไป อย่าพึ่งกูก่อนพระเอกต้องตูตอนต้องกูก่อน ไม่มีเลือดจะให้จริงๆเหรอ <laughs> มันไม่ยากไปหน่อยล่ะ โอ้โห ยิ่งกว่าเด็กโซอีกนะรู้เปล่า มา เอาขวานไป นี่แหละเฮ้ยแต่ขวานตรงนี้สบาย เอาไป เอาไปนี่ขวานตรงนี้เริ่มสบายอย่าเข้ามาเอาขวานไป ใช้ขวานดีกว่าไม่เอาแล้วมีดไร้ค่า ยัด เฉียดไปนิดนึงเฉียดเข่าไปนิดนึง ยิงมา ไอ้เหี้ยแม่งโดดยิงดักด้วยโอ้โหดูดิ เอาขวานไปนี่บันไดอยู่ไหนบันไดอยู่นี่ไอ้เดี๋ยวมันมียาเพิ่มเลือดให้ไหมอ่ะไม่มีใช่ไหมโอ้ย ไม่น่าอยู่นาน <laughs> รีบลงดีกว่า มันต้องมียาเพิ่มเลือดให้ก่อนตีบอสดิตามหลักการใช่ป่ะไม่มีจริงเหรอเนี่ยเฮ้ยมันไม่โหดไปไหนวะ หันดิพี่หัน หันก็ยังหันลำบากนะ ไม่มีจริงอะเนี่ยโอ้โห โอเคสักครู่ต้อง save เหมือนเดิมสูตรเดิมคือต้อง save แล้วก็โหลด save แล้วก็โหลดให้จบด่านนี้ให้ได้ <laughs> มันลำบากพี่ <laughs> โอเคกด I นั่นแหละปึ๊บจัดจอกลับมาโอเค อย่าลืมกด I แล้วกด I โหลดว่าลืม <laughs> จะให้กดเร็วๆกด P โหลดกด I save โอเคจำไว้จำไว้จำไว้ กด P โหลดกด I save มา ฟาดไว้ก่อน ฟาดอย่า เริ่มเพิ่งมาพุ่งชนกูเลยเหรอ หันไปดิไม่หันวะเฮ้ยเบลมอนนี่ก็ slowly motion ซะเหลือเกินเอาขวานไปขวานไปอย่าครับอย่า กูหลบตรงนี้แหละ เอาขวานไป เฮ้ยรอบนี้ได้เว้ยมึงเจอขวานกู <laughs> เจอแล้วเจอจุดแล้ว เอาขวานไปไม่ถึงไม่เป็นไรเอาขวานไปอีกรอบสมน้ำหน้ามึงเจอขวานกูเฉาะหัวแน่งานนี้ถอยไปถอยไปเฮ้ย โอ้ นิดเดียวเองอ่ะ โอ้ โห โหลดอ่ะมาอีกรอบ <laughs> เราจริงๆพี่กด quit ก็ได้พี่ไม่แน่ใจกด P ใช่ไหมเมื่อกี้ <laughs> ทำไมพี่ไม่มั่นใจตัวเองแบบนี้กลัวกด P กด save กด P นะโอเคมา ขออีกรอบท่านผู้ชม มา ก่อนอื่นมันจะพุ่งมานี่ใช่ไหมรู้อย่า มากูอยู่ตรงนี้แหละ ความสุขกูอยู่ตรงนี้แหละมึงทำอะไรกูไม่ได้ตรงนี้แหละ เฮ้อไปครับไปครับ <laughs> เจอแล้วกูเจอจุดแล้ว ถอยไปถอยไปกลับมาครับกลับมาครับเอาไปโดนหน้าโดนโอ้อย่าลงไปเดี๋ยวโดนตี อย่ามึงไปสิมึงอย่ามาใกล้กู เต็มหน้าเอาไปอีกไหมกูให้เอาไปอีกกูให้ อีกทีนึงกูแถมสองทีสุดท้ายแล้วท่านผู้ชมชนะแล้วไปครับเดินไปครับเดินไปครับเดินไปครับอย่าเข้ามากลับมาสิครับกูมึงครับ <laughs> สุดท้ายบอสนี่เรียบร้อยขวานแดกซะแดกซะ <laughs> เรียบร้อยครับเก็บเย้ผ่าน <laughs> ไม่ได้เจอจุดมันก็ง่ายนะถ้าไม่เจอจุดนี้โคตรยากเลย แล้วท่านผู้ชมผ่านไปแล้วท่านผู้ชมอีกด่านหนึ่งนะแหมไม่น่าเชื่อเลยนะครัชติ้ง บึ้ซแล้วก็ตัวละครใหม่มาหนึ่งตัวนะนี่ ชึบมาซึ่งเป็นแม่มดสาวนะ ใช่ไหมจำใช่ปะใช่แม่มดสาวปะขอบคุณที่ช่วยเหลือข้าข้าชื่อเซเฟียข้าเป็นนักล่าแวมไพร์เหมือนกันนะนักล่าแวมไพร์เหมือนกันท่านผู้ชมแม่ ข้าต้องการจะตามท่าน ถ้าหากว่าท่านต้องการความช่วยเหลือจากข้า ดีมากก็ต้องการอยู่นะ ให้ข้าทำอะไร ปล่อยเธอไว้ที่นี่อ่ะผู้ชายเนี่ย take him ผู้ชายอ่ะเพิ่งรู้เนี่ยแต่ใน เนื้อเรื่องมันบอกว่ามันเป็นแฟนกับเทเวอร์ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยมั่วแล้วแปลพี่ว่าแปลมั่วแล้วโอเคพี่จะเปลี่ยนตัวเดี๋ยวพี่ save ก่อนแล้วกัน โอเคพี่งั้นเดี๋ยวพี่จบ part ที่นี่ก่อนแล้วกันน้องก็เดี๋ยว part หน้าเรามาต่อตรงนี้เลยเดี๋ยวพี่จะเลือกให้ดูอีกทีนึงนะว่าจะเป็นยังไงโอเคเจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับผมเย้ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Sunfer Store Game Store for Gamer Steam TKK-Game Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ